ถึงจะทุกข์สักกี่ครั้งก็ยังลุก ถึงจะทุกข์สักกี่หนก็ทนไหว ถึงลำบากสักเพียงไรจะก้าวไป ถึงอย่างไรก็จะสู้ดูอีกที สู้ๆนะคะทุกคนสู้ที่ YouTube ทุกคนสำเร็จแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Sawittha Roth by เจมันกับพี่น้องจ๋าสาวงามเมืองอุดรธานีกับพี่น้องจ๋าไปไสมาไสก็เป็นคนทุกที่ทุกหม่องกับพี่น้องนะคะ เพื่อนๆนะคะ สบายดีไหมคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาในมาดของแดงใจวายเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแดงไปหมดเลยนะคะ เสื้อก็แดงกางเกงก็แดงค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ให้มันถึกใจท่านประธานค่ะเพื่อนๆจ๋าท่านประธานชอบมากเลย ชอบให้เมียใส่สีฉูดฉาด เมื่ออื่นนี่เว้าก็เว้าเด้อย่านใส่สีเหลืองอยู่ดอกว่าสั่นก็ใส่สีเขียวซะให้มันแล้วรอดไปเนาะพี่น้องเนาะเขาชอบพี่น้องเขามัก ท่านประธานชอบให้เราใส่เสื้อผ้าสีแดงๆสุดฉาดฉูดฉาดสีมันสดใสสดใสประมาณนั้นนะคะเพื่อนจ๋าคนเด้เว้าก็ได้ โอ้ยกระแดะเว้าไทยใช่เนาะนะคะ ลูกอีสานนะคะพี่น้องจ๋าลูกอีสานไทยอุดรธานี ดังก็จะแมบแมบหน่อยนะคะ เพื่อนจ๋าดังแมบแมบหน่อยนะคะนะคะ ก็ถือว่าก็ยังดีที่ยังมีไว้หายใจแมนบ่แมนคะ <laughs> เอาไว้หายใจกับพี่น้องจ๋านะคะ ก็โอ๊ยลืมถอดแว่นตาค่ะพี่น้องจ๋าขออนุญาตถอดแว่นตาได้จ้าเด้อนะคะ อันแว่นตานี่ มันเป็นแว่นตาสายตาก็แว่นตาปกติค่ะพี่น้องจ๋าสามีพาไปตัด ตั้งแต่มาวังปีวังยานี่เพิ่นพาไปตัดช่วงเดือนกันยาพี่น้องจ๋าแว่นตัวนี้มัน846ยูโรค่ะเพื่อนจ๋ามันจะมีแว่นสายแว่นดำใส่น้ำเวลาออกแดดเฮาก็สิเอาแว่นดำมาใส่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังนะคะเพื่อนค่ะจ๋าเพราะว่าเกิดมานะคะเพื่อนเกิดมาค่อยไม่เคยมีค่ะ พี่น้องจ๋าค่อยบ่เคยมีค่ะ อันที่ผ่านมาเนาะเราอายุ40กว่า สายตาเราไม่ดีเนาะก็สิซื้อแว่นตาอยู่ตลาดนัดพี่น้องจ๋า50บาทมาใส่แล้วโลดกับพี่น้องจ๋านะคะ เป็นจังสันพอมาได้ปัวฝรั่งนะคะ ท่านประธานก็เลยจัดให้พาไปตัดนะคะ ก็เลยได้มานะคะ846ยูโรนะคะ ก็ถือว่าแพงมากๆสำหรับเราเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะเคยใส่แต่อันละ50บาท มาใส่อัน800กว่ายูโรก็ถือว่า มีบุญอยู่นะคะเพื่อนจ๋ามีบุญอยู่ อันดั้งแมบๆก็ได้ใส่อันแบนๆกับเขาอยู่นะเพื่อนจ๋า อันแบนๆน่ะ ท่านประธานซื้อให้สามอันตั้งแต่คบกันมา 3 ปีเนาะ ปีละอันปีละอันก็โอเคนะคะ แว่นใส่แว่นกันแดดเหมือนกันนะคะ อันดั้งแบนๆก็ได้ใส่ของรีแบนอยู่นะเพื่อนๆ <laughs> เว้าสู่กันฟังสำหรับพี่น้องจ้ะสามีข่อยก็บ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยเด้อพี่น้องจ้ะเราก็กินเงินเดือนผู้เฒ่าซื่อๆพี่น้องกินเงินเดือนผู้เฒ่าซื่อๆแต่ว่าพวกเฮาก็อยู่แบบเมาะๆแมะๆพี่น้องจ้ะมีหยังก็กินไปนะคะบ่ได้ว่าจะเลิศหรูอลังการนะคะแต่ว่าส่วนตัวของ Sawittha Roth เองมักกินแจ่วบองพี่น้องจ๋ามักๆค่ะ กินหยังก็แล้วขอแต่ว่ามีแจ่วบองหุงข้าวร้อนๆมากินกับแจ่วบองข่อยก็อิ่มพี่น้องจ๋าเป็นจั่งซั้นค่ะเพื่อนๆบ่ได้ ใช้ชีวิตยุ่งยากหั้นนะเข้าใจบ่ บ่ได้เฮ็ดอิหยังมันเป็นเรื่องยากๆเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องง่ายๆทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นการอยู่การกินเสื้อผ้าหน้าแพรจั่งซี้พี่น้องจ๋าก็บ่ได้ว่าสิซื้อตลอดนะเพื่อนๆบ่ค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าท่านประธานของ Sawittha Roth ไม่ใช่คนรวยนะคะเพื่อนๆ อันนี้อยากจะบอกนะ ทุกคนมีประธานหมด อยากจะบอกให้ทุกคนทราบนะ ท่านประธานของเราน่ะ รู้หมดทุกอย่างว่าเฮาน่ะซื้อใช้โทรศัพท์รุ่นใดยี่ห้อใดฮู้จักหมดพี่น้องจ๋าเวลาเฮาผ่านกฎอะนะเขาสิสอเฮาหมดเลย เฮาตั๋วเขาบ่ได้พี่น้องจ๋าว่าเฮาใช้เครื่องใดเฮาตั๋วบ่ได้อีหลีพี่น้องเฮาสิเปิด Gmail 3 โต4โตเขาก็ตรวจสอบหมดทั้ง3โต4โตค่ะพี่น้องจ๋าท่านประธานเก่งจริงๆนะคะละเอียดมากเลยนะคะเพื่อนนะคะ ก็ มา วันนี้นี่ผลหมากรากไม้ Sawittha Roth ก็ง่ายๆอะพี่น้องจ๋าเนี่ยผลหมากรากไม้ง่ายๆพี่น้องก็ บักเขือเหล่นค่ะพี่น้องจ๋าบักเขือเหล่นค่ะบักเขือเหล่นผลหมากค่ะพี่น้องจ๋าผลหมากรากไม้ของ Sawittha Roth บักเขือเหล่นค่ะมากินด้วยกัน นานๆทีเราก็จะไปกินข้าวข้างนอกกันนะคะเพื่อน ไปกินข้าวข้างนอกก็บ่แม่นว่าสิไปร้านหรูอลังการหยังดอก ก็สิไปกินข้าวธรรมดา เพราะว่าอาหารฝรั่งนี่มันก็ สั่งกินจานเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้องเพราะมันจานใหญ่อีหลีพี่น้องจ๋าจานใหญ่อีหลีจานละ10กว่ายูโรนะคะ10กว่ายูโรนะคะเพื่อนๆ16 15แล้วแต่นะคะ แต่ว่าในส่วนตัวน่ะ มักไปกินบุฟเฟ่ต์ร้านไทยมากกว่าร้านเอเชียอย่างนี้นะร้านไทยปันประมาณนี้พี่น้องจ๋าแต่ว่าอยู่แถวหมู่บ้านเจ้าของอยู่แถวอำเภอเจ้าของอยู่บ่มีค่ะเพื่อนๆต้องไปกินอีกอยู่เมืองหนึ่งคือไปกินอยู่ที่เมืองออฟเฟนบาร์แล้วก็อีกเมืองนึงยังจำบ่ได้นะคะคุณจ๋าพาไปกิน นอกจากว่าเขาสิไปซื้อของใส่ของสอยนี่ก็ไปซื้ออยู่เลเว่เนาะมันค่อยสิมีอาหารแซ่บแน่ก็จังมื้อก่อนก็พากันไปอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าเป็นจังซั่นค่ะพี่น้องจ๋าชีวิตของมาดามรถก็อยู่แบบเมาะๆแมะๆเหมือนเดิมนะคะบ่มีตำบักหุ่งกินคือหมู่พี่น้องจ๋าเพราะว่ากินคนเดียวมันบ่แซ่บไหมพี่น้องมันบ่แซ่บนะคะบ่มีหมู่กินคือจั่งยายจิ๋มพี่น้องจ๋าคันมีหมู่กินคือจั่งยายจิ๋มก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายายจิ๋มเลามีหมู่หลายหมู่เอิ้นไปกินตำเมี่ยงยามใดนี่เลาสิได้เรื่องเลยยามมื้อคืนเลาสิไปหาแต่หน่อกล้วยอย่างเดียวเลาสิไปมีความสุขกับหน่อกล้วย <laughs> นะคะ Sawittha Roth บ่มีตำเมี่ยงกินพี่น้องจ๋าก็เลยกินนำท่านประธานนี่แหละพี่น้องจ๋ากินก็พอได้อยู่ได้กินอยู่กับพี่น้องจ๋าเนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่ถึงว่าท่านประธานเราจะอายุหลายแล้วนะคะท่านประธานอายุ68เพื่อนๆ68ปีแต่ยังแข็งและก็แรงอยู่กับเพื่อนๆ <laughs> เราก็เอาเว้าความจริงเนาะความจริงเป็นสิ่งบ่ตายแม่นบ่แม่นจ้ะโอ้จริงๆนะคะเพื่อนๆคะชีวิตของ Sawittha Roth นะคะถ้าใครอยากติดตามก็ติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือในเพจนะคะในเพจนะคะของ Sawittha Roth in Germany นะคะพี่น้องจ๋าก็ติดตามกันได้นะคะติดตามกันได้ในเพจนะคะ Sawittha Roth in Germany นะคะไปติดตามกันได้นะคะเพราะว่าอยู่ในนั้นมันจะได้อรรถรสมากกว่ากันนะคะเป็นอย่างคือว่าจังซั่นมันเป็นชีวิตของเฮาบ้านๆเลยพี่น้องจ๋าบ้านๆเลยนะคะอยู่ตรงนี้นะบางเทื่อเฮาก็ต้องระวังคำพูดแม่นบ่แม่นซั่นแต่อยู่ในเพจอยากเว้าหยังก็เว้าได้พี่น้องจ๋าก็มีนะคะเพื่อนๆติดตามได้นะคะที่เพจ Sawittha Roth in Germany นะคะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากจะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้มานะคะก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกคนประสบความสำเร็จขอให้ทุกคนเป็นซุปเปอร์ด้วยกันมีกินมีใช้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ Sawittha Roth ก็ได้เวลาจะไปเรียนพากย์หนังแล้วค่ะนะคะอังคารพุธพฤหัสจะไปเรียนพากย์หนัง นะคะเพื่อนเลิกมาก็3 ทุ่มกว่าถึงบ้านก็เกือบ4 ทุ่มเพราะว่าเลิก3 ทุ่ม 15ถึงบ้านก็เกือบ4 ทุ่มนะคะ ก็เมืองไทยก็ตี 3แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ ถ้าไม่เหนื่อยก็ มาตอบคอมเมนต์ให้เพื่อน แต่เพื่อนใหม่ที่เข้ามาไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า Sawittha Roth จะเว้นช่วงหนึ่งวัน เพื่อไปให้กำลังใจนะคะ จะไม่กลับคืนไปในวันที่มานะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บจาก Sawittha Roth by เจมัน Tschüss Auf Wiedersehen.